กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการข่าวข้ามคืนทางช่อง New18 ในสัปดาห์นี้เรียกว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะมีการประท้วงกันบ้างก็ตามสถานการณ์ต่างๆนั้นเริ่มใกล้ปกติแล้วนะครับ สำหรับข่าวแรกของสัปดาห์นี้ไปกันที่ Mactech Trading Group พัฒนานวัตกรรมใหม่ยกระดับกระบวนการผลิตแป้งข้าวชนิดโม่น้ำเปิดตัว Max Series RFPC เครื่องจักรขนาดเล็กกระทัดรัดเจาะผู้ประกอบการ SME โดยการชูจุดขายปรับเปลี่ยนวัตถุดิบได้หลากหลายพร้อมทั้งเพิ่มรายได้แบบทวีคูณคุ้มค่าการลงทุนโดยผู้บริหารตั้งเป้าสร้างรายได้ 20,000 ล้านใน 10 ปีครับ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตรวจราคาสินค้าเพื่อดูแลผู้บริโภคในช่วงเทศกาลตรุษจีนโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนณตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครโดยบรรยากาศวันนี้ตรวจราคาสินค้าหมูไข่ไก่ส้มของไหว้และน้ำมันปาล์มครับ
กระทรวงพาณิชย์ รณรงค์ให้ผู้ค้าเนี่ยขายสินค้าที่จำเป็นในช่วงตรุษจีนในราคาประหยัด หรือว่าเพื่อกำหนดราคาชี้นำตลาดในราคาพิเศษ เพื่อลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนที่จำเป็นจะต้องไหว้บรรพบุรุษเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
มากันที่สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการจัดแถลงข่าวห้องเรียนออนไลน์ IAD Class Platform เพื่อการเรียนการสอนวิถีใหม่ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล โดยนายไพศาล โรจน์สราญรมย์รองประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพมีการพัฒนาแพลตฟอร์มทางการศึกษาห้องเรียนออนไลน์ IAD Class เพื่อเป็นช่องทางให้ครูอาจารย์ที่สนใจได้ใช้เป็นพื้นที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงที่โรงเรียนยังไม่สามารถเปิดการสอนได้ตามปกติครับ มากันที่สมาคมความร่วมมือแอปเปิลจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่นจัดงานแถลงข่าว 300 Day Journey of the Aomori Apple แนะนำแอปเปิลอาโอโมริจากจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่ปลูกแอปเปิลมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศคิดเป็นร้อยละ 60 ของผลผลิตทั่วประเทศกว่า 100 สายพันธุ์สำหรับผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อแอปเปิลอาโอโมริได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังเช่น Central Food Hall Villa Market Tops Gourmet Market Living Supermarket Fuji Supermarket และ Max Value ครับ มาต่อกันที่ร้านหอยจ๋าอร่อยจีสาขาเกษตรนวมินทร์โดยคุณตุ๊กตาทิพวรรณภูสง่าเจ้าของร้านผู้สร้างวลีเด็ดหอยไม่สดหอยไม่ใหญ่เราไม่ขายเปิดบ้านพิสูจน์ความใหญ่ของหอยอันเลื่องชื่อพร้อมแซ่บถึงใจไปกับ3น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรลับเฉพาะของทางร้านครับ
จะมีซีฟู้ดแล้วก็เป็น3รสอะค่ะที่เพิ่มน้ำเชื่อมแล้วก็ถั่วแล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มมะขามอะค่ะโรยด้วยถั่วค่ะถั่วจะคั่วเองทุกวันวันต่อวันค่ะก็จะเป็นเพจร้านหอยจ๋าอร่อยจีเลยค่ะค้นหาเข้ามาก็จะมีเบอร์โทรมี LINE แอดนะคะก็จะมีเป็นแอดมินตอบลูกค้าคอยรับลูกค้าให้ค่ะก็ฝากร้านหอยจ๋าอร่อยจีด้วยนะคะอาหารสดใหม่ทุกวันค่ะ
ปิดท้ายกันที่ดาลี่ผู้นำด้านยาสีฟันเพื่อลมหายใจหอมสดชื่น ชวนสาวตัวเล็กฟันขาวยิ้มสวยเต้ยจรินพรมาเป็นพรีเซนเตอร์ แนะคนรักสุขภาพทำสปาช่องปากด้วยยาสีฟันสูตรเกลือ 3 สูตรใหม่จากดาลี่ที่ผสมเกลือคริสตัลซอลต์อุดมด้วยแร่ธาตุจากนิวซีแลนด์เพื่อเหงือกดีอมชมพูฟันแข็งแรงครับ
สวัสดีค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะคะ เต้ยจรินพรเองค่ะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะของดาลี่สูตรเกลือค่ะ จริงๆเราต้องเจอกันนะคะที่งานแถลงข่าว แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เลยไม่สามารถเจอกันได้นะคะ แต่ยังไงก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใส่มาสก์แล้วก็ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ จริงๆมีทั้งโควิด แล้วก็มีทั้ง PM 2.5 เลยก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ก็นั่นแหละดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ยิ่งต้องออกไปทำข่าวข้างนอกนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีเพื่อนมาด้วย เป็น gift set จากดาลี่นะคะ อยากจะฝากไปให้พี่ๆทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะ เป็นสูตรใหม่เลยดาลี่สูตรเกลือนะคะ มี 3 สูตรด้วยกันพวกเราแบบตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไปให้ลองใช้นะคะ จะได้รู้สึกเหมือนทำสปาอยู่ที่บ้านค่ะทำสปาช่องปากนวดเหงือก จะได้มีเหงือกอมชมพูนะคะ แล้วก็ฟันแข็งแรงด้วย นี่ค่ะ
สำหรับคืนนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และกาดอย่าตกนะครับ